Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง เนบูคัดเนซาร์ที่ 2 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาบิโลเนียน สู่ภาพยนตร์ The Book of Daniel ในปี 2013 มีภาพยนตร์เรื่อง The Book of Daniel เข้าฉาย เป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ เล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลของแดเนียล จากพันธสัญญาเดิมในยุคปัจจุบัน เล่าถึงชีวิตของแดเนียลชายหนุ่ม ที่ถูกชาวบาบิโลเนียนจับไปเป็นเชลย และรับใช้ในราชสำนักของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์หนึ่งในกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย แดเนียลเป็นคนในยุคปัจจุบัน เป็นนักโบราณคดีที่มีพรสวรรค์ ซึ่งค้นพบสิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีพลังลึกลับ สามารถทำให้เขาถูกส่งย้อนเวลากลับไปณราชสำนักของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ในช่วงปี 605 ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงที่กรุงเยรูซาเล็มถูกยึดครองโดยบาบิโลเนียน ชายฉกรรจ์หลายคนถูกกวาดต้อนให้เป็นเชลย หนึ่งในนั้นก็มีชายหนุ่มที่ชื่อว่าแดเนียลรวมอยู่ในนั้นด้วย แดเนียลถูกนำตัวไปบาบิโลนเพื่อรับใช้เนบูคัดเนซาร์ที่ 2 กษัตริย์ที่ทรงอำนาจมากที่สุดในดินแดนเมโสโปเตเมียในช่วงเวลานั้น แม้ว่าจะยากลำบากอย่างไร แดเนียลก็ยังคงยึดมั่นในการเป็นชาวยิวที่ดี ยึดมั่นและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าอย่างสูงสุด เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและความอดทน สิ่งที่แดเนียลทำนั้น มันส่งผลกระทบต่อผู้คนและกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์อย่างมหาศาล ซึ่งเขาได้เห็นความรุ่งเรืองและการล่มสลายของจักรวรรดิตลอดจนการต่อสู้และชัยชนะของผู้คนรอบตัวของเขาด้วย The Book of Daniel สำรวจความศรัทธา ความกล้าหาญและพลังแห่งการยืนหยัดเพื่อความเชื่อของตนเองในการเผชิญกับความทุกข์ยากนำเสนอมุมมองที่สดใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวเหนือกาลเวลา และกระตุ้นให้ผู้ชมนั้นได้ไตร่ตรองถึงศรัทธาในศาสนาและค่านิยมของตนเองครับ วันนี้ทางช่อง Super Review นะฮะจะมาเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ที่ 2 แห่งบาบิโลเนียนครับ ประมาณ 600 ปีก่อนพระเยซูเกิดนะฮะ เนบูคัดเนซาร์เป็นข้าราชการคนสำคัญของจักรวรรดิอัสซีเรียน เป็นตำแหน่งผู้ว่าการมณฑล ต่อมาได้ทำการกบฏล้มล้างอำนาจของจักรพรรดิอัสซีเรียน และสามารถเข้ายึดกรุงมิโนเวได้ แล้วก็ทำการสถาปนาจักรวรรดิแคลเดียนในปี 612 ก่อนคริสตกาล พระองค์ทรงสถาปนากรุงบาบิโลเนียนใหม่ขึ้นมาและกลายเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิแคลเดียน ซึ่งนักประวัติศาสตร์ในรุ่นหลังนะฮะ เรียกว่ากรุงบาบิโลเนียนใหม่ และก็ทำการสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิในช่วงปี 604 ถึง 561 ปีก่อนคริสตกาลครับ โดยใช้พระนามว่าเนบูคัดเนซาร์ที่ 2 พร้อมทั้งยังรื้อฟื้นวัฒนธรรมของกษัตริย์ฮัมบูราบีขึ้นมาใหม่ จักรวรรดิแคนเดียนกินพื้นที่ไปทั่วดินแดนพระจันทร์เสี้ยวเลยนะครับ ด้วยความที่เนบูคัดเนซาร์เป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถมาก สามารถนำบาบิโลเนียนใหม่ปลดแอกพวกอัสซีเรียนอันเกรียงไกรที่ได้รับฉายาว่าเป็นโรมันได้ หลายรัฐที่เคยเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิอัสซีเรียนก็จะกลายเป็นอิสระ แต่ก็ต้องมาขึ้นตรงกับพวกบาบิโลเนียนใหม่แห่งจักรวรรดิแคลเดียนครับ ครั้งนั้นรัฐยูดาห์ที่เคยเป็นเมืองขึ้นของอัสซีเรียนก็แข็งเมืองไม่ยอมอยู่ใต้พระราชอำนาจของพวกบาบิโลเนียน กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์จึงยกทัพไปปราบ และใช้เวลาเพียงไม่นานนะฮะก็สามารถปราบได้ ผู้คนล้มตายจำนวนมาก จับเชลยชาวยิวไปราว 18,000 คน รวมถึงชนชั้นการปกครอง และปัญญาชนที่อยู่ในกรุงบาบิโลเนียนจนสิ้นเลยนะครับ แต่ก็ทรงยังไม่ทำลายกรุงเยรูซาเล็มนะฮะที่เป็นเมืองหลวงของพวกยูดาห์ทรงใช้ให้เซเดกาที่มีเชื้อสายกษัตริย์ของเดวิดเนี่ยไปปกครองยูดาห์ในฐานะที่เป็นเมืองขึ้นแทนนะครับ แต่เซเดกายก็แข็งเมืองอีกครั้งนะฮะต้องการจะกอบกู้เอกราชกลับคืนมา จึงไปทำพันธสัญญากับอียิปต์เพื่อหาทางเป็นพันธมิตรกันครับ แล้วก็มีการผนึกกำลังร่วมกันในการต่อสู้กับพวกบาบิโลเนียนใหม่ เนบูคัดเนซาร์ทราบเรื่องนะฮะจึงแค้นเคืองพระราชหฤทัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ จึงกีธาทัพจำนวนมหาศาลมาปราบ แม้กระทั่งกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ไปนะฮะแต่พวกชาวยิวเนี่ยก็สามารถต่อสู้ไปได้อีกถึง1ปี และเมื่อประมาณปี 586 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ชาวบาบิโลเนียนก็สามารถทำลายกำแพงกรุงเยรูซาเล็ม เมืองหลวงของพวกยูดาห์สำเร็จเลยครับ เนบูคัดเนซาร์สามารถทำลายวิหารหลวงที่พวกยิวสร้างขึ้นเพื่อถวายพระผู้เป็นเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มจนสิ้นซากเลยนะครับ เมืองเยรูซาเล็มเนี่ยก็ถูกปล้นและก็ถูกทำลายจนไม่เหลือ ชาวยิวที่อยู่ในวัยฉกรรจ์ทุกคนจะต้องถูกจับตัวไปเป็นเชลย ถูกส่งไปยังกรุงบาบิโลเนียนใหม่ และทิ้งไว้แต่เพียงคนป่วยและคนพิการเท่านั้น ส่วนเซเดกายกษัตริย์ของพวกยูดาห์นั้น เนบูคัดเนซาร์ก็จับพระองค์มากักขังเอาไว้ เพื่อรอการประหารชีวิต จับพระราชโอรสของพระองค์มาประหารชีวิตต่อหน้าพระพักตร์ของเซเดกาย และเมื่อเซเดกายทอดพระเนตรเสร็จแล้วก็ถูกจับประหารตามไป ยังไม่สะใจพอแค่นั้นนะครับ พวกทหารบาบิโลเนียนเนี่ยนะฮะก็ช่วยกันลุมควักพระเนตรของพระองค์ทั้งสองข้างออกมาด้วยครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เนบูคัดเนซาร์แห่งบาบิโลเนียนได้ตอบแทนพวกยูดาห์ในฐานะที่พวกยูดาห์นั้นก็ทำการแข็งเมือง เหตุการณ์ครั้งนั้นถือว่าเป็นการสิ้นสุดความเป็นเอกราชของชาวยิวในดินแดนที่พระเจ้ายกให้อย่างยาวนานถึง600ปี นับตั้งแต่ที่ปลดแอกจากอียิปต์สมัยของโมเสส ในคัมภีร์ไบเบิลเยเรมีขนานนามพระองค์ในฐานะผู้ทำลายวิหารของโซโลมอนในกรุงเยรูซาเล็ม และเป็นผู้เริ่มต้นยุคเชลยก็คือการที่ชาวยิวตกเป็นเชลยของบาบิโลเนียน ในเยเรมีที่ 4 ได้กล่าวถึงการโจมตีของพวกบาบิโลเนียนต่อยูดาห์ว่า สิงห์ตัวหนึ่งได้ออกจากซุ้มของมันแล้วและเป็นผู้ทำลายประชาชาติได้ยกมาแล้ว เขาได้ออกไปจากสถานที่ของเขาเพื่อทำให้แผ่นดินของเจ้าร้างเปล่าเมืองต่างๆของเจ้าจะถูกทิ้งร้างปราศจากคนอาศัย นี่แน่เขาขึ้นมาเหมือนเมฆรถรบของเขาเหมือนลมบ้าหมูม้าทั้งหลายของเขาเร็วยิ่งกว่านกอินทรีวิบัติแก่พวกเราเพราะว่าเราจะต้องพินาศ ก็ขอให้สังเกตโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่อง The Book of Daniel ที่ฉายในปี 2013 ครับจะเป็นภาพชายคนหนึ่งนะฮะหันหน้าให้กับราชสีห์ที่ดูองอาจน่าเกรงขามเข้าใจว่าผู้ออกแบบโปสเตอร์นั้นก็น่าจะใช้ข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิลเยเรมีที่ 4 เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบครับ โดยบุคคลที่ยืนหันหลังให้กับเราก็คือแดเนียลนะฮะและราชสีห์ก็เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ที่ 2 นั่นแหละนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าว่ากษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ยังเป็นผู้สร้างงานสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็คือสวนลอยฟ้าบาบิโลน นักประวัติศาสตร์ยกย่องสวนลอยฟ้าแห่งนี้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเลยนะครับกล่าวกันว่าสวนลอยฟ้าบาบิโลนตั้งอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติสกรุงบาบิโลเนียนหรือประเทศอิรักในปัจจุบันเนบูคัดเนซาร์ทรงสร้างให้กับพระมเหสีของพระองค์ที่ชื่อว่าเซมีรามิสในช่วงราว 600 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ สวนลอยฟ้าบาบิโลนนั้นมีความสูงถึง 75 ฟุตมีพื้นที่ประมาณ 400 ตารางฟุตระเบียงทุกชั้นได้ตกแต่งด้วยดอกไม้ไม้ประดับหลากหลายตกแต่งด้วยภูมิทัศน์ที่เหมือนกับการจำลองสวนป่ามีน้ำตกอยู่ตลอดเวลามีระบบชลประทานโดยชักแม่น้ำจากยูเฟรติสนั้นไปหล่อเลี้ยงต้นไม้และน้ำตกครับ อย่างไรก็ตามนะฮะสวนลอยฟ้าแห่งกรุงบาบิโลเนียนนั้นปัจจุบันไม่สามารถพบหลักฐานหรือเศษซากของอาคารได้อีกแล้วครับและมีผู้เสนอว่าสวนลอยฟ้าแห่งกรุงบาบิโลเนียนนั้นอาจจะพังไปตามกาลเวลาหรืออาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการหรืออาจเป็นงานสร้างของกษัตริย์องค์อื่นก็เป็นได้นะครับ และทั้งหมดก็คือตัวอย่างผลงานสำคัญของเนบูคัดเนซาร์กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของอารยธรรมเมโสโปเตเมียครับ